สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ผมภูมิใจมากเลยนะครับ ที่ผมเติบโตมาที่ริมแม่น้ำป่าสัก แล้วก็ทำปลาส้มเป็นนะครับจนกระทั่งมีเขื่อนป่าสักนะครับ ผมภูมิใจที่สุดเลยนะครับ มี unseen หลายแห่งเลยนะครับ ทะเลน้ำจืดอบตมะนาวานนะครับ ผมก็ทำปลาส้มขายด้วยนะครับ ต้องขอบคุณ FC ปลาส้มที่มารับชมมากมาย นี่เป็นกระทงครับ ลูกชายผมทำนะครับลอยกระทงที่ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสัก จัดกันทุกปีนะครับ มาเที่ยวได้นะครับปักหมุดมาที่อบตมะนาวา ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับ บรรยากาศตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ของทะเลน้ำจืดสวยมากนะครับ มีหลายท่านมาหลงไหลเนาะก็ฝากอุดหนุนปลาแห้งด้วยนะครับ ตัวละ 3 บาท ปลาส้มแหนมหมูก็มีนะครับห่อใบตอง บอกวิธีนะครับทำด้วยนะ แบ่งปันสูตรนะครับ ไม่มีการกักเลยนะครับ มาชมฝูงกระบือที่ใหญ่ที่สุดนะครับ บ้านมะนาวานนะครับผม สวยประทับใจนะครับเขื่อนป่าสักทะเลน้ำจืดโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ unseen นิวซีแลนด์